อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้อง วันนี้สายเขียวเกษตรจริงจังเรา ชวนทุกคนปลูกป่าเหมือนเดิมพี่น้อง ป่าไม้มีประโยชน์ พูด ไม่รู้จักหมดพี่น้อง พูดไม่ครบสักที พยายามจะอธิบายให้ครบทุกอย่างเรื่องป่าไม้มีประโยชน์ยังไงมั้ง แต่ก็อธิบายได้ไม่ครบสักทีแต่ละคลิปแต่ละคลิป เพราะว่าประโยชน์มันมากเหลือเกินพี่น้อง ก็ประโยชน์หลักๆตอนแรกที่ผมตั้งเป้าไว้เลยก็คือเป็นเงินบำนาญพี่น้องเป็นเงินเกษียณตอนเกษียณตอนแก่ จะได้มีสมบัติ แล้วก็มรดกตกทอดพี่น้อง ก็ถ้าเป็นที่ดินว่างเปล่าเนี่ยก็ ที่ดินทำพืชเชิงเดี่ยวพี่น้องเวลาตัดเก็บเกี่ยวไปแล้วมันก็ไม่เหลืออะไรเลย ก็ลูกหลานก็จะมีแต่ที่ดินบางทีก็อาจจะทำมาหากิน ยาก เป็นมรดกพี่น้อง วันนี้ก็จะพาทุกคนมา วัดต้นไม้พี่น้อง วัดขนาดทั้งต้นไม้ วันนี้จะมาวัดต้นกระพี้เขาควายก็เลย กระพี้เขาควายกระแดงพี่น้อง ว่าเส้นรอบวงเท่าไหร่ ฮะ ปีที่แล้วในสวนผมเนี่ยกระพี้เขาควายได้แชมป์พี่น้องกระพี้เขาควายมันโตเร็วสุด ก็ในบรรดาไม้เนื้อแข็งนะพี่น้องไม้เนื้อแก่นนะ ก็ประกวดกันระหว่าง พยุงซาทอน ประดู ยางนาพยอมลัง แดงแล้วก็กระพี้เขาควาย พี่น้อง ก็ไอชนิดพวกนี้นะ กระพี้เขาควายมันโตเร็วหมดโตเร็วกว่าเข้าเลยในระยะเวลา5 ปีที่แล้วเอ้ย4 ปีที่แล้วอะที่ผมวัดนะ4 ปีที่แล้ว แต่ค้ามาอีก1 ปีเนี่ยพี่น้อง5 ปีแล้วนะ ปีนี้เข้าปีที่5แล้วดูสิ กระพี้เขาควายยัง โตเป็นแชมป์อยู่หรือเปล่า ว่าเส้นรอบวงจะเท่าไหร่พี่น้อง แต่ผมก็จะวัดต้นที่โตที่ใหญ่ที่สุดนะพี่น้องไอ้ต้นเล็กๆก็ไม่ได้วัดนะเอาต้นที่ใหญ่ที่สุดแต่ละชนิดมาประกวดกันนะ อย่างแดงเนี่ยผมก็จะดูต้นแดงต้นไหนใหญ่ที่สุดผมก็วัดเอาตัวเลขนั้นไปแข่งกับ กระพี้เขาควายฮะ ก็กระพี้เขาควายนี่เป็นไม้ ชั้น A พี่น้อง ไม้ชั้นหนึ่ง เป็นที่นิยมราคาเล่นห้างกันสูงอยู่เพราะว่าห้ายากเลยไงพี่น้องกระพี้เขาควายพยุงอะไรพวกนี้ แต่ราคาก็เปรียบเทียบก็เหมือนชิงชันนะ ราคาก็เท่าๆชิงชันพี่น้องกระพี้เขาควายนะ ก็อยู่ที่ไม้ร้อยไม่ร้อยมีตำหนิมากน้อยแค่ไหน ตาเยอะน้อยแค่ไหน เฮ้มาถึงต้นชิงชันแล้วนี่พี่น้อง ไป เมื่อ4 ปีที่แล้วชิงชันนี่โตเร็วกว่าเข้าพี่น้องได้แชมป์ ต้นหนุนพี่น้องต้นกลาง ชิงชันแล้วนะ ต้นกลางต้นเนี้ย ได้โตที่สุดพี่น้อง ปีนี้เดี๋ยวมาวัดเส้นรอบวงปีที่แล้วผมวัดจากโคนขึ้นมาเนี่ย30 เซนพี่น้องแล้วก็วัดความโต ว่าเส้นรอบวงกี่นิ้ว ก็ดูทรงลำต้นเนี่ยพี่น้อง มันก็จะขดเคี้ยวอยู่นะต้นไม้เนี่ยค่อนข้างขดเคี้ยวอยู่ กิ่งก็จะพุ่งชูขึ้นไปไม่เหมือนพยุงไม่เหมือนสะท้อนไม่เหมือนมะขามโมงนะกิ่งมันนะพี่น้องดูทรงกิ่งมันดูฟอร์มกิ่งมันนะ จะชูขึ้นไปชูตั้งขึ้นไปในการล่างๆก็จะชูแข้งกลางบนขึ้นไปให้ได้เลย แต่กิ่งก็เยอะอยู่เนี่ย ก็5 ปีนี่ดูพี่น้องก็กิ่งมันก็ไม่ฟูไม่หลกกันมากไม่เหมือนพยุงไม่เหมือน ชิงชันแต่นี้ผมมาแต่ง ด้านล่างนะ พยุงสะทอนชิงชันมะค่าโมงเนี่ยจะลักษณะคล้ายๆกันกิ่ง แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะพี่น้องเพราะว่าชิงชันนี่เพิ่งปลูกยังไม่ถึง5 ปี เดี๋ยวเราต้องรอลุ้นต่อไปชิงชันนะยังไม่ฟันธงแต่กระพี้ข้าวควายเนี่ยกิ่งชูแหละพี่น้อง ไปวัดดีกว่า ขึ้นมาก่อน30 เซน วัดขึ้นมา30 เซนอยู่ตรงนี้พี่น้องเห็นปะ30 เซน1 ฟุตประมาณ เดี๋ยวเราก็จะวัดเส้นรอบวง เส้นรอบวง กระพี้ข้าวควายพี่น้องอายุ5 ปีเกินมาครึ่งเดือนกว่าๆ ก็เส้นรอบวง21 นิ้วพี่น้อง21 นิ้ว พอดีเลย ถ้าเกิดว่าเป็นไม้ขุดล้อมก็จะห้านซ้ำพี่น้องก็เท่ากับน้า7ที่เขาเรียกกันนะไม้ขุดล้อมน้าอะไรน้าอะไรก็คือนี่แหละ ห้านซ้ำพี่น้องวัดขึ้นมา30 เซน แต่ก็มีหลายแบบอยู่ที่ตกลงกันนะพี่น้อง นี่พี่น้องดูลำต้นมันก็จะเป็นเปลือกจะค่อยๆร่อนเปลือกจะเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมหน่อย เปลือกจะเป็นออกสไตล์สี่เหลี่ยมพี่น้อง ถ้าต้นอ่อนๆมันก็จะเป็นลายแบบทหาร ลายพรางทหาร หิมะพี่น้องขาวๆเลย กางเกงทหารลายหิมะจะเป็นอย่างนี้ <laughs> ชุดพรางหิมะขาวๆเทาๆฟ้าๆใบก็จะเงาพี่น้องใบเงามัน นี่ใบก็จะ ลักษณะก็ชิงชันแต่มันจะแข็งกว่าเงากว่ามันกว่านะ กับพี่ข้าวควายนะ ลำต้นก็จะเป็นมึนน้ำตามกิ่งก้านเนี่ยจะมีออกไข่น้ำนะแต่ไม่ใช่น้ำนะพี่น้องไม่แล่ม คือว่าทูๆหน่อยทิมอะไรไม่ค่อยได้เข้าได้นั่นหรอกมันทู แล้วมันก็ไม่แข็งมากเลย แต่ถ้าไปเสียบอีกตรงจุดนั้นๆก็เขาเนาะพี่น้อง แต่มันไม่เหมือนน้ำไผ่น้ำอะไรงั้นนะไม่เท่ากันพี่น้องเนี่ย จะมีน้ำอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวมันก็หลุดไปพี่น้องไอ้น้ำเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะหลุดไปตอนมันโต ก็เส้นระวง21 นิ้ว สำหรับกระพี้ข้าวควาย พี่น้อง 5 ปีเต็ม เกินมา 2-3 สัปดาห์นิดหน่อยถือว่า5 ปีแล้วกัน ต่อมาก็วัดต้นแดงพี่น้อง ปีที่แล้วกระพี้เขาควายมันแชมป์ปีนี้ผมมองเห็นว่าแดงนี่มันจะใหญ่ๆนะพี่น้อง เดี๋ยวสำรวจกันไม้แดงนี่ก็เป็นไม้แก่นซ้วยพี่น้องแก่นสีแดงเลย ก็อายุ5 ปีนี่ ลืมบอกไปกระพี้เขาควายเมื่อกี้เนี่ย อายุ5 ปีนี่มีดอกเลยนะพี่น้อง4 ปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย ติดดอกแล้วดอกสีขาวแต่ไม่ติดฝักไง ร่วงดอกมันร่วง มันยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะเลี้ยงดอกให้ติดลูกได้ ปีหน้าก็น่าจะได้แหละ กระซาถอนก็เหมือนกันซาถอนก็ติดดอกปีแล้วก็ไม่ได้แหละ ปีนี้ก็ได้ติดปีที่ต้อง นี่แดง5 ปียังไม่มีดอกไม่มีฝักนะพี่น้อง ก็เป็นต้นไม้ที่ตรงง่ายๆเลย อันนี้ก็ไม่ได้แต่งกิ่งมันแต่เล็กพี่น้องก็เลยโตบานตะไทยไป3 กิ่งเลยได้3 ต้นเลย ไอ้นู้นก็ได้2 ต้นเลยนู่น2งามต้นนู้น ก็เดี๋ยวลองเช็คต้นนี้ดูกันที่30 เซนว่าเส้นรอบวงจะ เท่าไหร่พี่น้อง ก็แดงนี่มันจะปินะฝนเนี่ยมันก็จะฤดูฝนเนี่ย มันจะขยายนะดูเลยเนี่ย ดูสิปิออกมาเลยแดงมั้งก็ไล่ๆคนพี่น้องก็ปิอย่างนี้แหละ นี่ อันนี้ก็มันตับเล็ดขึ้นมาแหละ มันตับเล็ดก็ขึ้นมากำลังขึ้นมา ถึงฤดูฝนไง คือทั่วก็จะค่อยๆขึ้นมาพี่น้องต้นนี้ก็มันจะใหญ่เหมือนกัน หรือต้นหนูนจะใหญ่กว่า เป็นไม้ที่ตอนนี้นักลักลอบ ขุดไม้นี่ก็ เล่นไม้แดงแล้วนะพี่น้องประดูไปแล้วตอนแรกก็พยุงชิงชันประดู ทีนี้ก็แดงแล้ว พี่น้องแต่กระพี้ข้าวควายเนี่ยมันน้อยไง มันห้ามไม่ได้อยู่แล้วถ้าห้าได้ก็ว่านเลย ก็ขุดรอบหลักรอบนะ นี่เปลือกก็จะเป็นอย่างนี้พี่น้องเปลือกออกข้าวๆแทะๆหน่อยต้นอ่อนๆอยู่นะแต่ไม่รู้นะ5 ปีเนี่ยมันเปลือกมันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ ยังไม่เปลี่ยนเหมือนกระพี้ข้าวควายเหมือนพยุงอะไรพวกนั้นนะไอ้พวกนั้นเปลือกจะเปลี่ยนไป นี่วัดดีว่า30 เซน อ๋อ30 เซน ตัวแดงตัวนี้ยังแพ้กระพี้ข้าวควายพี่น้อง18 นิ้วครึ่ง หน้า6 18 นิ้วครึ่ง เดี๋ยวไปดูต้นนั้น ต้นนี้น่าจะใหญ่ ต้นนี้ปีตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วพี่น้อง เดี๋ยวลองเช็คต้นนี้ดีกว่า ว่าใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้เปล่า18 นิ้วเมื่อกี้เนี่ย18 นิ้วครึ่ง ต้นนี้ก็18 นิ้วครึ่งเหมือนกันเลยพี่น้องเท่ากันเลยเนี่ย ดูดิไม่ถึง19 นิ้วดูปลายมันจะจิกอยู่เหยืองๆนิดนึง ปลายมันจิก18 นิ้วครึ่ง เท่ากับต้นเมื่อกี้เลยพี่น้อง ไม้แดงแพ้ก็พีเข้าควายนะ แต่ผมดูท่าทางทรงแล้วนะ แดงเนี่ย จะมีกิ่งไม้จะมีใบไม้ที่เยอะกว่านะ ฮะ ก็18 นิ้วครึ่ง แผลอยู่2 นิ้วครึ่งพี่น้องเส้นรอบวงนะ ก็ถ้าเส้นผ่าศูนย์กลางก็นิดเดียว ไม่ถึง1 นิ้ว นะ ใหญ่กว่ากันนะดูดิ นู่นดูกระพี้เขาควาย ทางนู้นแล้วก็นี่แดงทางนี้ เฮ้ย พี่น้อง อ๋อต้นนี้ก็ยังไม่โตเท่าต้นนี้พี่น้อง เดี๋ยวลองวัดต้นนี้ดูดีกว่า ไอ้ต้นนี้มัน18 นิ้วครึ่ง เดี๋ยวลองวัดต้นนี้ดูกันต้นนี้มันจะพุ่มใบพุ่มมันอยู่ริมไงวัดต้นริมดีกว่า เดี๋ยว แกตัวใหม่ส่งตัวแทนขึ้นมาชกแทน มวยแทนพี่น้องเดี๋ยววัดดูไหม โอ้โหต้นแดง3ต้นนี้ที่8 นิ้วครึ่งเท่ากันหมดเลยพี่น้องที่8 นิ้วกว่าเหมือนกันหมดเลยไม่ถึง19 นิ้วดีเฮ้3ต้นนะ วัดซะโอ้โหมันเท่ากันยังเป็นระเบียบเลยพี่น้องมี5ต้นวัดมา3ต้นโตเท่ากันหมดเลยแต่อีต้นกลางนั้นเล็กต้นเดียว ต้นกลางนั้นเล็กแน่นอนเฮ้ ไม้แดงพี่น้องแดงก็พีเขาควายวันนี้ มา อัปเดตให้ดูอายุ ครบ5 ปีเต็ม มาอัปเดตให้ดูว่าความโตมันแตกต่างกันแค่ไหน ปีที่แล้ว4 ปีผมวัดทีหนึ่งปีที่แล้วนะอีตอนมันครบ4 ปีผมก็วัด ตอนนั้นนะกระพี้เขาควายได้แชมป์เลย ตอนนี้ก็ยังชนะแดงอยู่พี่น้อง ก็ กระพี้เขาควายมันเส้นรอบวง21 นิ้ว วัดขึ้นมาจากโคน30 เซนแล้วนะ แต่แดงมันแค่18 นิ้วครึ่งนะ ไม่ถึง19 นิ้วดี ก็สรุปว่า คู่นี้ระหว่าง แดงกับน้ำเงินอุ้ยแดงกับกระพี้เขาควายกระพี้เขาควายก็ ชนะคะแนนไปยังเฉียดชิว ฮะ2 นิ้วครึ่ง ก็เพื่อใคร ยังไม่รู้จะปลูกอะไรจะปลูกต้นอะไรดี ภาษีที่ดินว่างเปล่าก็ราคาแพงเหลือเกิน ปลูกป่าซะเลย ก็มาให้ดูพี่น้องเป็นทางเลือก ว่าทรงมันแบบไหนอะไรโตก็กัน มีดอกตอนไหนฮะ ก็เป็นทางเลือกพี่น้องเป็นข้อมูลสำหรับพี่น้องจะได้ตัดสินใจจะปลูกตรงไหนดีหรือจะปลูกไหม เนี่ยแต่ต้นไม้ทุกต้นมีประโยชน์นะพี่น้อง ก็มีประโยชน์ต่อเราโดยทางอ้อม ทุกต้นพี่น้องทุกชนิดไม้ ไม่ว่าจะเป็นหญ้าหรือเป็นอะไร ก็ มีประโยชน์ต่อระบบนิเวศทั้งหมดพี่น้องระบบนิเวศแล้วเราห่วงโซ่สูงสุด เราก็ได้ผลประโยชน์เต็มๆสำหรับ ระบบนิเวศที่ต้นไม้ แล้วก็สัตว์ ต่างๆอ่ะ มันใช้ชีวิตเนี่ยมันก็สร้างระบบนิเวศให้เรา ได้ ใช้สอยอย่าง ง่ายๆพี่น้องง่ายดาย โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวก็จะมาอัพให้ดูใหม่ อ่ะ ให้ครบทุกชนิดในระยะเวลาที่ปลูกมาเนี่ย5 ปีเนี่ยอัปเดตให้ดู ว่าอายุ5 ปีเนี่ยมันโตเท่าไหร่พี่น้องแต่ว่าจะเอาทีละสองต้นไม้พอเนาะ โอเคครับพี่น้อง